ใครส่งอะไรมาให้ฉันเนี่ยกล่องใหญ่เวอร์วังอลังการเนี่ยอยู่ดีๆก็มาวางไว้หน้าบ้านงงไปหมดไม่เห็นแม้แต่หน้าตาคนส่งของ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครส่งมาทุกคนมาแกะกันตื่นเต้นมันจะมีอะไรอยู่ในกล่องนี้นะทุกคนทุกคนมาดูกันมาดูกันเปิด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 มาดูกันค่ะสีส้มสีส้มอะไรอะเฮ้ยอะไรอะsensorfoam ทำไมมันใหญ่จังวะทำไมมันยาวจังวะเขาเอาไว้ทำอะไรวะทุกคนงงไปหมดงงไปหมดมาดูกันมันคืออะไร
ทุกคนได้มาแล้วนะคะใหญ่มาก sensorfoam ใหญ่กว่าหน้าครูพินอีกดูสิคะโอ้โหแม่เจ้าคิดว่าตัวเองหน้าใหญ่แล้วเจอ sensorfoam เข้าไปสู้ไม่ได้ค่ะยอมใจค่ะกับความใหญ่ของน้องเขานะคะเป็นโฟมล้างหน้า cleansing นะคะแล้วก็มอยเจอไรเซอร์นะคะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนี่เลยนะคะ แกะจริงเพิ่งได้มา มาดูกันค่ะทุกคนค่ะ อันนี้แกะจากตูดนะ <laughs> ชุบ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  แชมแชมอู้ใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะทำการทดสอบกันอันนี้นะคะเขาจะมีตัวครอบมาแบบนี้เราต้องดึงออกนะคะทุกคนค่ะ นี่ หัวแปรงเขาเป็นแบบนี้ เรามาทดสอบกัน มาดูกัน กดเลยจ้าทุกคนจ๋าชุบ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันออกมาแล้วทุกคนดูดู แล้วเราก็ ทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดู เป็นไงคะเป็นไงคะ นี่คือความสดนะคะ เอาอีกเอาอีก นี่คือนะคะเครื่องสำอางกันน้ำนะทุกคนนะบอกเลย รอด รอดจ้ะแม่จ๋าอ่ะหลุดออกมาแล้วจ้าแป๊บนึงนะมองไม่เห็นขอถูก่อน sensorfoam สบายมากขนแปรงนะคะ คือแบบว่ามันเป็นขนแปรงที่แบบว่ามันไม่ระคายเคืองผิวอะมันนุ่มอะแล้วก็รู้สึกแบบตัว มีตัวฟองเนี่ยนุ่มมากเลยนะทุกคนที่สำคัญตอนนี้คือแบบว่าล้างสะอาดมากแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆทุกคนดูนะคะสะอาดมากดูสิคะฟองจากขาวๆเป็นสีชมพูดูแปรงสิคะเลิศเลิศนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตวางนะคะไม่งั้นมันจะเปื้อนนี่ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะทำการเช็ดค่ะเช็ดค่ะ เอ้ยเอ้ย หายไปได้ยังไงเครื่องสำอางกันน้ำปกติลิปตัวเมื่อกี้นะคะกับอายไลเนอร์กันน้ำนะทุกคนค่ะปกติล้างออกยากมากเจอ sensorfoam เข้าไปเป็นไงล่ะคะเป็นไงล่ะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ค่ะนี่คือสิ่งที่เขาล้างออกมานะคะทุกคนโอ้โหคือแบบ แล้วดูมือสองข้างสิคะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะให้ดู ข้างนี้คือแบบขาวขึ้นแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลิศ เลิศอ่ะเดี๋ยวเช็ดน้องเขาก่อนทุกคนทุกคนของมันต้องมีนะคะ sensorfoam ไปแล้วค่ะใครที่สนใจ inbox มานะคะน้องเขาขวดใหญ่มาก150 ml 690 บาทใช้ได้นานมากเวอร์